สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Next Gen Wildtrak นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปขับ 4 นะครับราคาค่าตัวนะครับจะอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2,000 นะครับแรงม้าจะอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับแรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ เทอร์โบคู่นะครับคันนี้ นี่นะครับคันนี้แต่งเตรียมส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับผมว่าคันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผมด้านหน้านะครับอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ นี่นะครับ คันนี้ก็จะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับตัวขอบกระจังตัว หนังสือฟอนต์ฟอร์ดครับแล้วก็ตรงตะแกรงรังผึ้งนะครับสีดำด้านทั้งหมดนะครับแล้วก็ติดตั้งไฟสิว LED นะครับผมสีส้มนะครับนี่3ดวงนะครับสามารถเลือกได้นะครับจะมีสีขาวกับสีส้มนะครับ ตัวท็อปขับ4 Wildtrak ครับจะมีกล้อง360มาให้นะครับกล้องรอบคันนะครับนี่นะครับกล้องหน้ายังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับตรงนี้ นี่ ถัดมานะครับผมในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับตัวท็อปขับ4นะครับมีไฟ Daytime Running มาให้นะครับจากโรงงานนะครับนี่เพิ่มเติมนะครับคือใส่ครอบไฟหน้านะครับสีดำด้านนะครับตัวหนังสือ Ranger สีแดงเพิ่มความดุดันนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเราจะใส่เป็นชุดกันชนหน้า Y นะครับชุด Y ก็จะมีตัวครอบกันชนหน้านะครับแล้วก็ซุ้มล้อ4ล้อเลยนะครับผม อันนี้เราก็จะทำเป็นสีดำด้านนะครับตัดสีบรอนซ์เงินนะครับผมนี่นะครับนี่ก็จะมีโลโก้ Y ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับนี่ ตัว Wildtrak นะครับจะมีห่วงลากจูงมาให้นะครับสองฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับ เซ็นเซอร์หน้า4จุดก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่นะครับ กล่องเรดาร์ตรงนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับนี่ ถัดมานะครับ ด้านข้างครับก็จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับชุด Y นะครับแบบเรียบนะครับขนาดประมาณ7นิ้วนะครับผมนี่นะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับนี่ แล้วก็ถัดมานะครับไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับก็คือล้อนะครับล้อจะเป็นล้อ Fuel นะครับผม Fuel แท้นะครับสีชา ตัดดำด้านนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ใส่ยาง Cosmic Raptor AT นะครับ265 50 R20 นะครับแล้วก็ทำการยกหน้า1นิ้วนะครับ หน้าหลังก็จะสูงเสมอกันเลยครับคันนี้ นี่ ตัวแก้มข้างนะครับ จะเขียนว่า Bi-Turbo นะครับนี่นะครับ นี่ ตัวคีบระบายอากาศตรงนี้สามารถระบายอากาศได้จริงนะครับแล้วก็กระจกนะครับจะเป็นสีกาไฟนะครับผมแล้วก็มีกล้องข้างให้นะครับกล้อง360นะครับ นี่ บันไดข้างนะครับอันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer นะครับ นี่นะครับนี่แข็งแรงนะครับผม รับน้ำหนักได้ดีเลยครับตัวนี้ คันนี้นะครับแล้วก็ คันนี้ใส่เบ้ากันรอยมือเปิดนะครับเวลาเปิดปิดนะครับกันรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามนะครับ มือเปิดนะครับก็จะเป็น keyless นะครับผมไม่ต้องใช้กุญแจขันนะครับนี่ ฟิล์มนะครับอันนี้เราก็จะติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้านะครับผมนี่นะครับคันนี้ความเข้ม60รอบคันนะครับ แล้วก็กันสาดนะครับ ติดให้นะครับตัวนี้จะเป็นของแท้นะครับตัว Wildtrak นะครับราวหลังคาจะมีมาให้อยู่แล้วนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับโยกได้นะครับ ขนของได้นะครับตัวนี้ นี่ แล้วก็ตรงกระจกมองข้างครับตัวท็อปขับ4นะครับจะมี blind spot นะครับ เตือนรถจากมุมอับนะครับผมตรงนี้นะครับนี่ ถัดมานะครับผม ครอบฝาถังน้ำมันนะครับก็ติดให้นะครับสีน้ำด้านครับตรงสื่อเดนเจอร์สีแดงครับ แล้วก็ น้ำมันนะครับสามารถเติม B7 B10 B20 สามารถเติมได้นะครับนี่นะครับ นี่ sport bar นะครับ Wildtrak มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เป็นสีกาไฟตัดสีบรอนเงินนะครับ ที่เหยียบขึ้นด้านข้างมีมาให้นะครับตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปนะครับมีให้นะครับนี่นะครับที่เหยียบขึ้นนะครับสะดวกสบายครับ สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราหยิบของนะครับ นี่ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ตัวท็อปขับ4นะครับจะเป็นไฟท้าย LED แบบ Full Option เลยนะครับจะเป็นโคม smoke นะครับนี่นะครับจะเป็นไฟ สีขาวนี่คือไฟถอยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า Blind Spot Radar ครับจะมีในตัวท็อปขับ4นะครับนี่นะครับนี่ แล้วก็คันนี้นะครับเปลี่ยนกันชนหลังนะครับเป็นกันชนหลังเหล็กของ Hamer นะครับ นี่มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับ แล้วก็มีไฟถอย LED ให้2ข้างนะครับ แล้วก็มีไฟส่องกรอบป้ายให้นะครับผม เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับย้ายจากของเดิมมาใส่กันชนนี้นะครับนี่นะครับ4จุดนะครับนี่ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ จะมีให้อยู่ตรงฝาเปิดท้ายนะครับนี่นะครับ ตัวท็อปขับ4ก็จะมีเขียน 4x4 ตรงนี้นะครับแล้วก็คำว่า Wildtrak ตรงนี้นะครับ กล้องถอยหลังฝังโลโก้นะครับ นี่ แล้วก็คันนี้นะครับ ใส่ฝาปิดท้ายไฟฟ้า Hamer นะครับ เวลาเปิดปิดนะครับจะมีปุ่มให้ตรงนี้นะครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับก็จะปิดนะครับแล้วก็จะมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับแต่รีโมทผมลืมพกมาด้วยครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีไฟส่องใต้ล่างเป็น LED นะครับตรงนี้นี่ สวยงามเลยครับแข็งแรงนะครับตัวนี้ เวลาปิดนะครับกดทีเดียวครับก็จะปิดนะครับนี่ สะดวกสบายนะครับกันน้ำได้นะครับผม นี่ ฝาเปิดท้ายก็เบานะครับเปิดปิดนิ้วเดียวก็ได้นะครับนี่นะครับ นี่ ภายในคันนี้ผมขอไม่พูดถึงนะครับ ภายในก็จะเป็นคอนเซปต์ Wildtrak อยู่แล้วนะครับ สวยหรูนะครับผม ก็ภายในก็มีแถมแค่พรมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ผมสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับ ส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ID ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ